ไม่อยากพลาดความสนุกกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะพี่วิกกับน้าโออยู่ที่กาดหน้ามอนะคะ
สวัสดีครับ
กาดหน้ามอย่อมาจาก
การมา หน้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับผมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในรวมถึงภาษาไทย
ใช่แล้วนะคะ ใหญ่ๆใหญ่ๆวันนี้นะคะ พี่วิกกับน้าโอนะคะ มาตามล่าหาเฟรนช์ฟรายยักษ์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 
สายเด็กตลอดอ่ะ
เขาบอกว่ามีเฟรนช์ฟรายที่มีความยาว 30 เซนติเมตร
โอ้โหหนึ่งไม้บรรทัดเลยทีเดียว
ใช่แล้วค่ะ ไม่รู้ว่าจะยาวขนาดนั้นจริงไหมอันนี้พี่วิกอ่านในอินเทอร์เน็ตมา
จริงเหรอมันต้องมาจากมันฝรั่งลูกละ หนึ่งไม้บรรทัดเหมือนกันนะสิงั้น
ใช่สิคะก็ยังงงอยู่ว่ามันยาวขนาดนั้นจริงหรือเปล่าก็เลยมาตามล่าหาค่ะเดี๋ยวมาดูว่า
เฮ้ยต้องลองอันนี้ไม่เคยเห็น
จะยาวขนาดนั้นจริงไหมไปดูกันเลยเจอแล้วนะคะ
ครับผม
นี่นะคะเมนูที่ว่า XXL 30 เซนนะคะ เขาบอกว่าวัดได้เลยได้ 30 เซนติเมตรนะคะนี่
โอ้
โอ้โห สั่งเลยค่ะ สั่งเลยนะโอ
สาหร่ายซีซ่า
ไม่รู้ค่ะ ปกติเขากินอะไรกันคะชีส
ระหว่างรอเฟรนช์ฟรายยักษ์นะครับพี่ก็จะทานของว่างรอบางส่วนนะครับ
นี่เป็นของว่างของเรานะคะ ของว่างเราจะเป็นซุปกระดูกนะคะกับทาโกยากิค่ะ
เป็น ซุปก ระดูกยักษ์มากอะครับ
ถ้วยบันเล่นเลยน้อง
อันนี้มาจากหมูทั้งตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
ถ้วยแตะถ้วยว่า
ก็แต่ถือว่าเรื่องแบบเล่นเลยครับแล้วก็ อันนี้ทาโกยากิแฮม7หน่วย7แก่นนะครับ อันนี้เดี๋ยวขอพี่วิกลองท้องรอเฟรนช์ฟรายก้ามเดียวนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูเฟรนช์ฟรายขนาด30เซนติเมตรกันนะครับผมได้แล้วนะครับเฟรนช์ฟรายขนาด30เซนติเมตรนะครับ
ใหญ่มากและยาวมากยังงงอยู่ว่ามันฝรั่งเขาใหญ่แค่ไหนคะเนี่ยถึงแบบ
โอ้มันมายังไงเนี่ยแต่เราไม่เห็นมันฝรั่งนะมันมาสำเร็จรูปมาเป็นถุงมาแล้วนะครับ ใหญ่มากอ่ะแล้วอร่อยหรือเปล่า
เดี๋ยวนะ อันนี้ใส่ชีสกับซอสมะเขือเทศมันคืออันนึงก็บอกโอ้โหน้อง
รีบกิน <laughs> เรากินได้ไหมอ่ะ
เราถืออันนึงอะ กรอบมากกรอบมาก
อร่อยอร่อยอร่อยนะ
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
อร่อยจริงจังอ่ะเนี่ย ไม่ได้มาเล่น
กรอบมากแล้วเนาะ
ๆไม่หยิบอันไหนดี
อลังการ
โอ้ยหัก ซอสมันหนักอ่ะกินยากหน่อย
ซอสหนักนะคะเพราะว่าเขาใส่ซอสมาเยอะมาก มีชีสมีมายองเนสนะคะแล้วก็มีซอสมะเขือเทศเนาะแล้วก็
อร่อยอ่ะ
อร่อยอร่อย คุ้มค่ามากเลย19 บาท
อร่อย อร่อยกว่าฟาสต์ฟู้ดแน่นอนอ่ะ จริงๆอร่อยจริงๆนะ สายเด็กตะเวนหาของแปลกอย่างเรานะครับอันนี้ไม่ได้อยากกินนะแต่ว่า หาของแปลกมาให้ดู นะครับน้องๆจะได้แบบ
คือพี่วิกกับน้าโอไม่ได้อยากกินอะไรแบบนี้เลยเป็นคนไม่ได้ชอบกินของ
ใช่เลย ไม่ชอบ
แต่ว่าเห็นว่ามันแปลกก็เลยอยากเอามาให้น้องๆดูอันนี้เป็นความรักของความห่วงน้องๆนะคะไม่เกี่ยวกับตัวเองเลยนะ
ใช่ ไม่ได้สนใจนะ เฮ้ยผมไม่พูดถูก ผมไม่ได้กินนะกินให้ดูเป็นตัวอย่างเฉย
กรอบจริงเลย
เราทำอะไรกันนะครับ
ดูนี่เดี๋ยวน้อง
และนี่ก็คืออาหารแปลกอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราเจอกันที่หน้ามช.และตลาดหน้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ
และเพื่อเพิ่มความสนุกสนานนะคะเราสองคนจะแข่งกันกินเฟรนช์ฟรายโดยห้ามใช้มือ
โอ้โห
แล้วห้ามหักใครหักคนนั้นแพ้
ทำไงอะครับยกเอามือหยิบเข้ามาได้ไหม
ได้ก็คือใส่ปาก
อ๋อใส่ปากคาบไปก่อน
ปล่อยแล้วกัดเลยนะคะ1 2 3
ไม่ใช่เล็กไม่ได้นะกลัวมันหักอ่ะ
ต้องใช้เทคนิคค่ะใช้ปากลูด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 อ่ะ
มันจะหักอะกลัวทำแรงดึงแรงมันก็จะหักอ่ะอันตราย
ได้ค่ะดึงแรงก็จะค่ะ
ศึกครั้งนี้เราเป็นฝ่ายพ่ายแพ้
ใช่ค่ะพี่ใครเคยกินเฟรนช์ฟรายที่ยาวกว่า30 เซนบอกพี่วิกนาโอเลยนะ
ไม่น่ามีอ่ะ มันต้องเอามะละกอมาทอดแล้วไง
นี่ก็ยาวมากแล้วนะดูดิ คงไม่ใช่เฟรนช์ฟรายใช่ไหมคะ
โอเค
แต่อร่อยนะไม่ได้แปลกอย่างเดียวแต่อร่อย
อร่อยด้วยนะครับ ตรงนี้ลาไปก่อนนะครับกับเฟรนช์ฟรายขนาดใหญ่ยักษ์30 เซนติเมตรเผื่อจะยาวกันด้วยนะครับ เราคงคนลาไปก่อนนะครับถ้าชอบที่เราตะเวนหากินอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับเราจะได้มีกำลังใจในการตะเวนหาของกิน เพื่อทุกคนอีก บ๊ายบาย